คำถามนะคะ ถ้าต้องขาดเรียนเพื่อไปดำรงตำแหน่งมิสเตอร์หรือมิสรีไซเคิล 2014 คุณจะยอมทำไหม เพราะอะไร ทวนคำถามนะคะ ถ้าต้องขาดเรียนเพื่อไปดำรงตำแหน่งมิสเตอร์หรือมิสรีไซเคิล 2014 คุณจะยอมทำไหม เพราะอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาจรส มุเสส สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ ปวช2ชมรมส่งเสริมศิลปะการแสดงส่งเข้าประกวดครับ ไม่ยอมครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะไม่รู้จักครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเร็วเก็บเร็วแล้วครับ
ค่ะคนสุดท้ายค่ะ
ตอบง่ายครับ
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไร เพราะอะไรจึงคิดเช่นนั้น ทวนคำถามนะคะ ถ้าตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไร เพราะอะไรจึงคิดเช่นนั้น
ค่ะก่อนอื่น <coughs> ค่ะ ก็ขอแนะนำชื่อก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรมณีสิงห์ลาค่ะ ปวส2เทคโนโลยีสำนักงาน ชมรมส่งเสริมศิลปะการแสดงส่งเข้าประกวดค่ะ ถ้าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายนะคะ ดิฉันก็จะอยู่เฉยๆแหละค่ะ ไม่ค่ะ เขาไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ มันอยู่ขั้วโลกเหนือไม่ใช่หรอคะ หนูดิฉันก็ต้องอยู่เฉยๆสิคะ ไม่กลัวค่ะอยู่ขั้วโลกเหนือไงคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ